สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ อันแรกเลยเป็นน้องฝรั่งที่สองเป็นแค่แบร์ อันที่สามเป็นพวกดอกไม้ อันที่สี่เป็นโรงเรียนกระดาษจากคลิปก่อนแต่เราทำอัปเกรดนะคะ อันที่ห้าเป็นฟาริโอ อันที่หกเป็นเวอร์เดดูนะคะ ก็จะมีหลายตัว
เหมือนจะวัดมันมีของตาย
V O C N อะไรมาหมดเลย ดูกันว่าเราได้ไหน แล้วเราจับแล้วเราหลับตานะคะแป๊บนะ
อยู่กับว่าท่านเดี๋ยวพ่อ40แล้วตายน่ะ
ครับ
ไปตลอดแล้วไม่มีกำหนด
อะไรเนี่ย น่าจะนี่ เฮ้ยได้โรงเรียนกระดาษ เอาละ
ทุกปีสี่
ทุกคนเราได้โรงเรียนกระดาษมาไปเก็บกัน เรายังไม่บอกเลยว่าเราอยากได้ตัวไหน นั่นนี้ไม่ใช่ตัว secret นะ ดูเป็นรูปเลย ไหนเฮ้ยได้ secret ทุกคน ได้ secret เราดูออกนะคะว่าเป็น secret เพราะมันไม่มีรูป ไหน secret ยังไม่เฮ้ย secret อันนี้นะเป็นเรื่องราวให้ระบายสีนะคะ เฮ้ยมีของแถมพวกนี้ อันนี้มีของแถมนะคะเป็นตัว3ตัวเลยนะ อันนี้เป็นตัว นะคะ3ตัว ขอจบไปก่อนค่ะบ๊ายบายไปเจอกันค่ะเดี๋ยวจะมาสุ่มที่เหลือให้นะคะ บ๊ายบายที่เหลือ นี่นะคะ4อันเนาะอีก5อันบ๊ายบายค่ะ